ผมไปดูคอนเสิร์ต Bakery Rock มาครับ เมื่อวันเสาร์เพิ่งฟื้นครับ เหนื่อยมากครับ แก่ครับ ไปก็เหมือนงานเลี้ยงรุ่นนะครับ เจอแต่คนรู้จักคอนเสิร์ตยาวประมาณน่าจะ หก ชั่วโมงมั้งสามวง คือเล่นตั้งแต่ทุ่มหนึ่งจนถึงเที่ยงคืนครึ่งนะครับ วงสุดท้าย โอ้อะเดี๋ยวจะรีวิวให้ฟังสถานที่จัดงานก่อนนะครับ จัดที่ไบเทคบางนานะครับเขาก็มีฮอลล์ใหม่ชื่อ Beat Active ปกติเราไปไบเทคก็จะไปไองานเฟอร์นิเจอร์งานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะอยู่เข้าไปเลี้ยวขวาตรงนู้นนะครับ แต่อันเนี้ย Beat Active อยู่ตรงกลางเลย ขับรถเข้าไปปุ๊บตั้งอยู่ตรงกลางที่เป็นบันไดวนสวยๆ ที่เพิ่งสร้างใหม่ครับ Beat Active คนก็เยอะแยะนะครับ คนที่มานี่ก็วัยเดียวกันหมดเลยครับ เพราะ สาม วงนี้คือฟลัวพลูและโมเดิร์นด็อกคนที่เป็นแฟน สาม วงเนี้ยสามสิบ up ทุกคนไม่ต้องห่วง ก็เข้าไปในงานนะครับ ก็เจอศิลปินก็มานะ คุณโอมค็อกเทล คุณบอยโลโมโซนิกผมได้ที่นั่งตรงหน้า control เลยครับ แผง control อยู่ข้างหลังผมอะเออแล้วก็เขาจัดที่นั่งได้เขาเป็นฮอลล์ใหญ่นะครับเขาจะเอาเวทีสมมติเวทียาวๆอย่างนี้ใช่ไหมครับแทนที่เขาจะเอาเวทีไว้ตรงมุมยาวๆอ่ะเขาเอาไว้แนวขวางคนดูก็จะกว้างออกงี้ จากเวทีระยะจากเวทีจนถึง control ตรงหน้าผมเนี่ยก็ถือว่าเห็นชัดเลยแหละเขาก็จัดวางได้ดีครับ แต่ข้อเสียคือตรงนั้นนะฮะเขาเว้นทางเดินไว้นักร้องอยู่ตรงกลางเวทีนะครับเขาเว้นทางเดินตรงกลางไว้เลย ข้อเสียคือคนมันเยอะครับเขาก็เดินเข้าออกกันตลอดเวลาไอ้นั่นจะลุกไปห้องน้ำไอ้นี่ไปซื้อเบียร์ก็เลยเดินไอ้ตรงกลางๆนะครับแล้ว control เขาก็ถ่ายอยู่มันก็บังอะครับไอ้เรานั่งริมนั่งริมที่เป็นฝั่งทางเดินครับมันก็คนเดินทีมก็บังทีก็บังบังแรกๆของคอนเสิร์ตก็บางคนก็มาหยุดยืนดูเลยครับหยุดหยุดยืนแล้วก็ถือดูคุยกันยุ่งยิ่งยุ่งยิ่งก็บังกันเละเทะครับทางทีมงานเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจอยู่แล้วครับเขาก็เตรียมเจ้าหน้าที่คอยไปเดินไปบอกนะโทษนะครับตรงนี้ยืนไม่ได้นะครับห้ามยืนนะครับถ้าอยากยืนมายืนที่ตัวเองนะครับอะไรอย่างเงี้ยก็เคลียร์กันไปเป็นระยะระยะมันก็ยังมีคนเดินมายืนอยู่เป็นระยะระยะครับจนสุดท้ายเลยอ่ะเขาต้องเอารั้วมากั้นไอ้ทางที่จะเดินตรงนั้นครับตรงด้านหลังผมเอารั้วมากั้นเลยก็เลยจบไปเขายังชั่วเพราะ control เองเขาก็ทำงานไม่ได้เขาก็โดนบังกันทีนี้ผมมานั่งตรงกลาง sound ดีจำไว้นะครับดูคอนเสิร์ตถ้าคุณชอบ sound ดีๆคุณแบบอยากได้ sound ดีๆคุณนั่งหน้า control ครับอยู่แถวๆ control ไว้ครับรับรองว่า sound ดีครับเพราะเราจะได้ยินเหมือนที่คน control เขาได้ยินนี่เคล็ดลับผมนะผมชอบ sound ดีๆแต่ถ้าอยากเห็นศิลปินชัดๆก็ไปยืนอยู่ข้างหน้าเหมือนเดิมนะครับไม่เป็นไรทีนี้ผมก็เจอน้องๆที่สนิทกันเขาอยู่ข้างๆ sound มันไม่ดีแล้วมันเป็นคอนเสิร์ตร็อกอะครับเขาก็อยากแบบไหนๆก็ไหนๆละเอออยากยืนอะมันนั่งแล้วมันไม่มันเพราะว่าคอนเสิร์ตร็อกอะเนาะสมมุติว่าเวทีตรงกลางใช่ไหมครับสองฝั่งเป็นซุ้มขายเบียร์สองข้างเลยขนาบไว้แล้วก็หน้าซุ้มขายเบียร์ครับจะมีรั้วกั้นเขาก็ยืนตรงซุ้มหน้าขายเบียร์ครับมันกว่าผมก็ไปเดินดูเออมันก็มันจริงตรงนั้นพอดีที่นั่งผมมันโอเคไงผมก็เลยไม่ไปตรงนั้นเพราะคนที่ยืนตรงขนาบสองข้างนะเยอะมากเลยนะครับยอมยอมปล่อยที่นั่งตัวเองแล้วไปยืนดีกว่าอะไรเงี้ยเวลาเมื่อยก็นั่งพื้นเอากลับไปยืนข้างหลังข้างหลังเลยครับหลังแบบหลังที่นั่งไปเลยแบบไปยืนหลังฮออ่ะแบบเออเขาก็ยืนกันเพราะเป็นคอนเสิร์ตร็อกครับเขาก็อยากยืนกันมันยืนแล้วมันกว่าบางคนเขาคิดอย่างนั้นซึ่งซึ่งผมก็เป็น <laughs> ผมก็ยืนฮะมันผมก็ยืนผมก็ยืนตรงที่นั่งผมไงผมก็ไม่ไม่เป็นไรไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับผมเคยพูดไปในคลิปอื่นๆเยอะแยะแล้วว่าการดูคอนเสิร์ตแล้วยืนไม่ใช่เรื่องแปลกครับยืนได้ครับคอนเสิร์ตยิ่งคอนเสิร์ตร็อกสนุกนะฮะยืนได้เลยฮะเดี๋ยวเมื่อยคุณก็นั่งแหละคุณยืนไม่ได้ครบตลอดเวลาหรอกแหม ถ้าข้างหลังรู้สึกว่าโดนบังคุณก็ยืนบ้างสิครับยืนขึ้นมาครับมันเห็นครับคือนั่งนั่งได้ผมไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าเวลาใครยืนอ่ะอย่าไปว่าเขาคอนเสิร์ตเขามาสนุกครับผมว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยกันดีกว่าครับอย่าไปว่าเขาเลยนะครับจ่ายตังค์มาเท่ากันห้องน้ำห้องท่าก็โอเคนะครับใหญ่สะดวกคือที่ฮอนี้โอเคเลยผมว่าการจัดเก้าอี้การอะไรมันสะดวกมันกว้างมากมันจะไม่บิดเบียดกันเหมือนไปดูที่ Impact หรือ Thunderdome ครับทางอมรินทร์เขาจัดนะครับเขาน่าจะบ้านและสวนนะเนาะความสบายไว้ก่อนเนาะพอมาถึงวงมาดีกว่าไปถึงไหนเนี่ยยังไม่ได้พูดถึงวงเลยฟลัวครับฟลัววงแรกก็เล่นมันครับแต่เสียดายที่ว่าเขาเขาเล่นวงเปิดมันตอนนั้นวงเปิดก็ประมาณทุ่มครึ่งอะไรเงี้ยด้วยความที่คนที่มาเขาก็ยังแบบเครื่องยังไม่ร้อนนะนะเบียร์ยังไม่ถึงอ่ะแอลกอฮอล์มันยังไม่สูบฉีดมันก็เลยแบบนั่งกันทั้งที่ฟลัวเล่นมันมากครับแต่ว่าคนก็นั่ง <laughs> จนพี่คิววงฟลัวเขาก็บ่นว่าเออแบบตัดพ้อโอ้โหเล่นมันขนาดนี้ ยังนั่งอยู่อีกเหรออะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละผมว่าด้วยด้วยดีกรีมยังไม่ถึงแหละแต่พอหลังๆแกก็มาเล่นเพลงฮิตๆนั่นแหละพอมาเพลงฮิตๆอ่ะเออค่อยแบบลุกกระหน่ำกันทั้งฮอแบบว้ายเละเทะมากครับโอ้โหแหกปากกันคอแตกครับเละเทะปิดคอนเสิร์ตมือกีตาร์หมุนกีตาร์มันชิบหายสนุกครับพอจบหนึ่งวงก็มีการพักนะครับก็สภาพก็อย่างที่เห็นครับก็ผมโอ้โหผมว่าโหหันไปเจอพี่บอยนะครับพี่บอยพี่บอยโกอยู่ใกล้ๆเลยวงต่อไปคือวงพลูครับพี่น้อยก็ performance สุดฮะเหมือนที่เรารู้กันนะครับเหมือนดูน้อยโชว์ผมนับถือพี่น้อยอย่างหนึ่งคือผมดูศิลปินรุ่นเก่าๆยุค เก้าสิบ ยุคอะไรอย่างเงี้ยครับมาหลายคอนแล้วทุกคนเขาก็จะมีร่างกายที่ไม่เหมือนตอนหนุ่มๆเนาะเป็นหนุ่มสาวๆการเต้นการอะไรมันจะการขยับ movement ครับมันจะไม่เหมือนตอนหนุ่มๆสาวๆมันก็ไม่ไม่ค่อย firm ซึ่งก็เข้าใจได้นะครับมันก็อายุเยอะเนาะมันก็แบบสี่สิบ ห้าสิบอย่างพี่น้อยเนี่ยห้าสิบกว่าแล้วแบบ โอ้โหโคตรแข็งแรง movement นี่แบบโอ้โหเหมือนตอนสมัยเรากรี๊ดเขาตอนสมัยเราอยู่มหาลัยหรือมปลายมต้นเนี่ยแข็งแรงจังวะพี่ออกกำลังกายเยอะมากอ่ะชื่นชมครับพี่สุดยอดครับมันจะมีของโชว์พี่น้อยก็จะมีช่วงที่เขาเสิร์ฟคนดูครับก็มีช่วงเพลงช้าอยู่ๆแกก็เดินลงไปแล้วแกก็กล้องกล้องก็วิ่งตามนู่นแกขึ้นชั้นสองครับมันมีชั้นบนแล้วแกขึ้นไปชั้นสองก็ไปนั่งร้องเพลงช้าชั้นสองมันมีเป็นรั้วเออแกก็นั่งอยู่บนรั้วครับเอาขาห้อยลงมาแล้วก็ร้องไปอยู่บนหัวผมเลยผมก็เลยถ่ายไว้แล้วแกก็เดินไปเสิร์ฟตรงโน้นทีตรงนี้ที <laughs> แล้วระหว่างเดินแผ่นเพลงครับก็หวังดีครับกลัวพี่น้อยจะคอแห้งก็ส่งส่งให้สองกระป๋องนะครับแกไม่ดื่มแกเขย่าเขย่าสองป๋องแล้วก็เขวี้ยงลงมาข้างล่างโอ้โหมัน rock and roll จริงเว้ยมันพอเสร็จแกลงมาก่อนที่แกจะไปขึ้นเวทีอีกรอบครับแกแวะไปหาแม่แกว่ะคุณกำมลาสุโกศลนะครับคุณแม่ไปสัมภาษณ์แม่กำมลานิดหน่อยก็ได้ซีนแบบอบอุ่นเลยฮะคุณแม่กำมลาผมเพิ่งรู้ว่าคุณแม่ท่านอายุแปดสิบแปด my god แปดสิบแปดจะเก้าสิบแล้วแล้วแบบพี่น้อยก็ให้คุณแม่เขาร้องเพลงทุกสิ่งสักท่อนหนึ่งอะไรเงี้ยโอ้คุณแม่ก็ซัดท่อนฮุกมาลากเสียงยาวด้วยแป ปดสิบแปด สุดคุณแม่ โชว์ของพลูเนี่ยผมเชื่อว่าเกินเวลาไปเยอะ เชื่อไหมครับจบคอนเสิร์ตพลูตอนนั้นจะห้าทุ่มแล้ว <laughs> Modern Dog ยังไม่มาเลย แล้วผมก็มองไป โอ้โห เปิดไฟสว่างก็มอง โอ้โห หายไปครึ่งฮอ น่าจะไปแบบล้างหน้าล้างตา กินข้าวอะใช้พลังเยอะครับ สองวงก็ไปกันหมดแล้วอะแล้วอายุก็น้อยๆกันแต่ละคน พอมาถึงวงสุดท้ายวงที่ผมรอคอย ผมคือแฟนคลับ ผมคือติ่ง ผมคือ เอฟ ซี ผมเคยเจอพี่ป๊อตหลายหน เจอพี่โป้ง เจอพี่เมธี คุยกับแกหลังเวที คือผมรู้สึกแบบผมผูกพัน ผมผมโตมากับเขาอะครับ แล้วผมเป็นอย่างทุกวันนี้มีรสนิยมแบบนี้ก็มาจากวงเขานี่แหละครับ สมัยผมเป็นศิลปินฝึกหัดในแกรมมี่ครับเขาจะมีเวิร์กช็อปครับให้แบบให้ร้องออกมายืนร้องครับ เปิดเพลงที่เราชอบแล้วออกมายืนร้องให้จบเพลงให้ perform ให้เพื่อนๆดู ผมก็เลือกเพลง Modern Dog ผมเลือกเพลงลึกซึ้งแฟนลึกๆน่าจะรู้ Modern Dog เนี่ยผมไม่ได้เก็บภาพอะไรไว้เยอะเท่าไหร่นะครับแทบไม่ถ่ายเลยเลยยืนดื่มด่ำอย่างเดียวเลย แล้วก็พี่ป๊อตครับน่ารักมากจำไอ้ตรงกลางที่ผมพูดได้ไหมไอ้ตรงทางเดินตรงกลางพอถึง Modern Dog ขึ้นอ่ะพี่ป๊อตเขาพูดออกมาเลยนะครับเข้ามาเลยครับเข้ามาเลยไม่เป็นไรครับพี่ๆคงสื่อถึงทีมงานนะฮะไม่เป็นไรครับพี่ปล่อยเข้ามาเลยครับปล่อยเข้ามาเลยคืออยากให้ทุกคนมายืนออหน้าเวทีไปเลยไม่เป็นไรคือผมก็เข้าใจนะคือคนเป็นศิลปินนะครับยืนเวทีแล้วการมองลงไปแล้วมันมีช่องว่างโล่งๆอยู่ตรงหน้าเราอะแบบอย่างน้อยมันให้มันทั้งหน้าให้มันเต็มๆดูดูออเข้ามาหน่อยมันจะแบบมันจะดูสนุกกว่าครับและอีกอย่างผมว่ามันก็วงที่สามแล้วมันก็น่าจะหมดแรงกันหมดแล้วมามามาออดูข้างหน้ากันคนที่หมดแรงก็นั่งดูไปก็สนุกสนานครับผมก็ตอนกระโดดไม่เป็นไรครับแต่ตอนตื่นมาอีกวันตอนเช้าตะคริวกินครับผมตื่นเพราะตะคริวกินขาครับก็ผมเชื่อว่าทุกคนต้องมีวงที่ชอบในตอนวัยรุ่นเนาะแล้วเวลาไปทำอะไรไป reunion อะไรแบบมันเหมือนงานเลี้ยงรุ่นนะครับเข้าไปแล้วก็จะเจอคนที่วัยเดียวกันชอบอะไรเหมือนกันทักกันคุยกันฟังเพลงที่เราชอบด้วยกันเดินไปเดินมาเดี๋ยวไอ้น้องคนนี้เอ้ยมันนี่มันนี่มันมายืนด้วยกันไอ้นี่มาทักเหมือนงานเลี้ยงรุ่นใช้ศิลปินที่เราชื่นชอบเป็นคนนัดให้ดีจะตายใครที่มีประสบการณ์รวมรุ่นอะไรแบบนี้หรือมีคอนเสิร์ตอะไรรวมรุ่นนี้ก็มาเล่าให้ฟังกันบ้างเด้อใครมีอะไรก็เม้นมาได้นะจ๊ะอ่านทุกเม้นเหมือนเดิมจ้าสวัสดีจ้า